ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะ วันนี้ แอด บี มีข่าวดีสำหรับสมาชิกช่อง YouTube นะคะ ใครที่อยากจะเป็นสมาชิก YouTube วี ไอ พี ของ แอด บี นะ ให้ทำการสมัครได้เลยนะ อยู่ที่ใต้ลิงก์และใต้คอมเมนต์นะ ใต้ลิงก์ได้เลยนะ หน้าช่องได้เลยนะ สมัครเป็นสมาชิก วี ไอ พี นะคะ ที่หน้าช่องได้เลย และคุณจะมีสิทธิพิเศษก่อนใครได้ดูคลิปก่อนใครนะคะ และถ้าใครอยากเรียนสูตร เรามีให้อยู่ในช่อง YouTube แต่เป็นกลุ่มปิดนะคะ สนใจเรียนสมัครได้เลยนะคะ เลือกคอร์สที่ทุกคนอยากเรียนในช่อง YouTube นะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันที่หุ้นรอบดึกกันเหมือนเดิมนะ หุ้นรอบดึกนะคะ เราเริ่มที่ลาว วี ไอ พี กันก่อนเลยนะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง หก ลูด เจ็ด นะคะ วิน อัน อัน อันเจ็ดนี่มันซ้ำ เจ็ดซ้ำ เราต้องให้เป็นศูนย์นะคะ ศูนย์นะคะ เราทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างเด้อค่ะ ชุดเจาะนะคะ จะให้เป็น เจ็ดแปด หกเก้า เจ็ดหก นะคะ เลขสามตัวก็ตามนี้เลยนะ นะคะ โอเคนะคะ ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง หก ลูด เก้า ทำการจับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะจะให้เป็น หกสี่ ห้าเจ็ด เก้าห้า เลขสามตัวให้ดังนี้นะคะทุกคน ต่อมานะคะ ดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ สามสิบ เราจะให้ทุกคนวิ่ง แปด ลูด สี่ นะคะ วิน นะคะ ให้จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น แปดเก้า สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ เลขสามตัวตามนี้เลยค่ะ นะคะ ต่อมานะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สามสิบ วิ่ง ศูนย์ ลูด เจ็ด นะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดค่ะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ศูนย์เก้า นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ เลขสามตัวก็ดังนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ปกติของวันที่ สามสิบ ให้รูดหนึ่ง นะคะ วิ่ง รูดหนึ่ง วิ่งสาม ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น สิบสี่ หนึ่งหก สามสี่ นะคะ เลขสามตัวให้เป็นดังนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะ และถ้าใครอยากเป็นช่องสมาชิก YouTube วี ไอ พี ให้ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนจะได้เห็น นะคะ เลขก่อนใคร และถ้าอยากเรียนสูตรก็จะเห็นก่อนใครเลยนะคะ สูตรนี้สูตรเด็ดมากๆเลยนะคะ จะเป็นกลุ่มปิด ให้ทุกคนทำการสมัครเป็นสมาชิกให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแอดบีจะลงให้เป็นระยะระยะ เฉพาะ สมาชิกที่เป็นสมาชิกเท่านั้นนะ ที่ถึงจะเห็นสูตรของเราใน YouTube ได้นะคะ คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ